แนะนำตัวเนาะชื่อยานันนลินพิทักษ์ผู้เปิดโอกาสเข้าสู่ธุรกิจ ก็คือเรืออากาศตรี Pairat Janpum โค้ชที่ดูแลก็โค้ชต้อม แล้วก็โค้ชเดี่ยว แล้วโค้ชระดับสูงขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในตำแหน่ง BP อยู่ เราก็ได้
SBP ครับ SBP SBP
อุ๊ยโทษที ลืม <laughs> เราก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในตำแหน่ง SVP อยู่ แล้วก็อาชีพปัจจุบันก็ค้าขายเนาะ ขายเครป ขายน้ำ เราก็ได้เดินทาง <laughs> ขึ้นแบบไม่รู้ตัว เราก็ได้เดินทางมาถึงบทที่ 31 แล้วเนาะ ในหนังสือ Step One เนาะ ก้าวแรกที่ดีที่สุดของเรานั่นเองที่การเข้ามาสู่ในธุรกิจเครือข่าย ในบทที่ 31 เนี่ย หัวข้อก็คือก้าวแรกในธุรกิจเครือข่าย เป็นที่ทราบกันดีอยู่ทั่วไปว่าสมาชิกที่สมัครเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย จะประสบความล้มเหลวกว่า 95% ในขณะที่ตัวเลขดังกล่าวเนี้ยมีสาเหตุมาจากสถานการณ์ต่างๆมากมายเนาะ แต่สาเหตุหลักที่โดดเด่นกว่าสาเหตุอื่นๆก็คือสมาชิกส่วนใหญ่นั้นน่ะเริ่มการดำเนินธุรกิจหรือถูกชักชวนให้ดำเนินธุรกิจเครือข่ายโดยบุคคลที่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ ไม่ได้ผ่านการอบรมหรืออีกในหนึ่งก็คือผู้ที่ไม่ใช่มืออาชีพในธุรกิจนี้นั่นเอง เมื่อผู้ที่ไม่ได้ผ่านการอบรมพยายามจะแนะนำสมาชิกใหม่ให้ดำเนินธุรกิจอะไรจะเกิดขึ้นเนาะคำตอบนั้นก็คือง่ายมากเลยและก็ชัดเจนมากก็คือเราจะให้สมาชิกที่ไม่ได้รับการอบรมจำนวนมาก นักธุรกิจทุกคนทราบดีว่าการที่จะดำเนินธุรกิจให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนั้น เราจะต้องเรียนรู้กับใครสักคนที่ไหนสักแห่งเนาะสมาชิกส่วนใหญ่ถูกแนะนำให้รู้จักกับธุรกิจเครือข่ายโดยญาติสนิทมิตรสหายซึ่งมีผลดีมากๆในระยะยาว หากแต่เราควรจะได้ก้าวถอยหลังและพิจารณารายละเอียดอย่างถี่ถ้วนด้วยตัวเองด้วยตัวของเราเอง ถามตัวเราเองว่าเรายังคงต้องการสมัครเข้าบริษัทนี้หรือไม่ หากผู้แนะนำไม่ใช่ญาติหรือเพื่อนของเรา อันนี้เราก็ต้องคุยกับตัวเองว่าเราต้องการสมัครหรือไม่เนาะ ถ้าเกิดว่าคนที่เขามาชวนเนี่ยไม่ใช่ญาติหรือเพื่อนของเรา ตรวจสอบบริษัทให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ดำเนินธุรกิจ <coughs> ตรวจสอบบริษัทให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ดำเนินธุรกิจมากี่ปีแล้วอันนี้เราอาจจะต้องดูว่าบริษัทที่เราจะเข้าร่วมเนี่ย เขาอยู่ในธุรกิจนี้มากี่ปีแล้วเนาะสำนักงานใหญ่หน้าตาเป็นอย่างไรอันนี้คือข้อที่เราจะต้องตรวจสอบ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ธุรกิจ อะไรก็ตาม สามารถโยกย้ายได้ภายใน 2 ถึง 3 ชั่วโมงหรือเปล่า พนักงานตอบคำถามได้อย่างคล่องแคล่วหรือเปล่า ถามคน พนักงานตอบคำถามได้อย่างคล่องแคล่วหรือ อึกอักต้องรอถามคนนู้นคนนี้หรือเปล่าแผนการตลาดเป็นอย่างไร สมาชิกเป็นผู้ได้รับผลตอบแทนหรือบริษัทกักตุนกำไรหรือ ไว้หมด อันนี้เราให้เราตรวจสอบเนาะเวลาเราจะเข้าร่วมกับบริษัทต่างๆบริษัทยอมรับฟังความคิดเห็น ของท่านในฐานะสมาชิกหรือไม่ มีความจริง มีความจริงใจหรือไม่ มีนโยบายและกำลังดำเนินนโยบายในการดำเนินธุรกิจระยะยาวอย่างไร ประธานบริษัท มีจริยธรรมและจรรยาบรรณในการดำเนินธุรกิจหรือไม่ ดำเนินธุรกิจอย่างสง่า ผ่าเผยหรือหลบๆซ่อนๆ ท่านสามารถเข้าถึงตัวผู้บริหารได้หรือไม่ ผู้บริหารมีตัวตนหรือไม่ประธานบริษัท มีประวัติการบริหารธุรกิจอย่างไรมีฐานะอย่างไร เขาล้มลุกคลุกคลาน <coughs> มาตลอดหรือประสบความสำเร็จ ในที่กล่าวมานี้ทั้งหมดเนี้ย เราสามารถตรวจสอบได้หมดเลยเนาะแม้กระทั่ง ผู้บริหารเนี่ยเราก็เข้าถึงตัวได้เนาะเรา อย่างพี่วิทย์อย่างเงี้ยเขาก็ลงมาทำงานกับเราพี่ปุ๋มสุชาดาอย่างเงี้ยเขาก็ลงมาทำงานกับเราก็คือระดับสูงๆอย่างพี่เจลี่อะไรอย่าง แม้กระทั่งประธานบริษัทเนี่ยเขาก็ยังลงมาทำงานกับพวกเราเนาะก็คือสามารถตรวจสอบได้หมดทั้งเรื่องบริษัทเรื่องสินค้าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับบริษัทของ Unilever เราตรวจสอบได้หมดทุกอย่างเลยเนาะ มันเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะ ที่ในการที่เราอยู่ในธุรกิจเครือข่ายแล้ว บริษัทน่ะ คือมั่นคงแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ ไม่เรารู้ประวัติของเขาแล้วเนี่ย ยังไงยังไงเขาก็ไม่โยกย้ายภายใน 2-3 ชั่วโมงหรือว่า 2-3 ปีแน่นอนนะเนาะ เท่าที่เราเห็นบริษัทอื่นๆมานะ แล้วข้อต่อไปก็คือเรื่องของตัวสินค้า ตัวสินค้าเนี่ยมีความสำคัญต่อความสำเร็จของท่านอย่างยิ่งยวด หากท่านไม่มีสินค้าที่มีคุณภาพจะไม่มีผู้ต้องการสินค้าของท่าน ท่านสามารถหาซื้อสินค้าชนิดเดียวกันจากห้างสรรพสินค้าหรือที่อื่นในราคาเพียงครึ่งเดียวหรือเปล่า อันนี้สินค้าของเรา ลอกเลียนแบบไม่ได้อยู่แล้วด้วยนวัตกรรมของเขาเนี่ย Unilever เขาจะผลิต สินค้าใหม่ๆแล้วก็นวัตกรรมเจ๋งๆออกมาแบบลอกเลียนแบบไม่ได้เนาะ สินค้าของเราเนี่ยมีมาตรฐานมากๆเชื่อมั่นให้เราเชื่อมั่นในตัวสินค้าเนาะ อันเนี้ยตรวจสอบได้เหมือนกันในเรื่องของสินค้า แล้วตัวท่านเองเนี่ยจะซื้อสินค้าหรือไม่หากท่านไม่ได้รับ ผลตอบแทนจากแผนการตลาด ท่านมีความตื่นเต้นกับตัวผลิตภัณฑ์หรือไม่ ท่านสามารถอธิบาย ด้วยความกระตือรือร้นหรือไม่ สินค้าของท่านสามารถ ให้ประโยชน์แก่ลูกค้าซึ่งเขาไม่สามารถหาซื้อได้ จากที่อื่นหรือเปล่า อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าสินค้าเนี่ยเราต้องใช้เองเนาะเราใช้เองก่อนเมื่อเราใช้แล้วเห็นผลเนี่ยเราสามารถไปแนะนำไปบอกต่อด้วยความกระตือรือร้น ด้วยความที่เราใช้แล้วมันเห็นผลจริงๆเนาะเราก็สามารถไปแนะนำได้อันนี้ในเรื่องของสินค้าแล้ว เป็นสินค้าที่มีนวัตกรรมใช้แล้วเห็นผล คนซื้อซ้ำแน่นอนเนาะ ในส่วนของผู้แนะนำท่านเข้าสู่ธุรกิจนี้เนี่ยสามารถ จะเป็นแรงช่วยเหลือสนับสนุน ท่านได้อย่างมากมายมโหฬาร โทรศัพท์ หาเขา ทำความคุ้นเคยกันบ้าง เพราะหากเขาแนะนำท่านเข้าสู่ธุรกิจ ท่านต้องพูดคุยกับเขาแทบทุกวันเป็นระยะเวลา อีกหลายปีทีเดียว ท่านสามารถติดต่อเขาได้สะดวกหรือเปล่า พูดจากันรู้เรื่อง หรือไม่ อันนี้เราก็ต้องติดต่อกับโค้ชเนาะติดต่อกับโค้ชติดต่อกับผู้ที่แนะนำเราเข้ามาสู่ธุรกิจ อาจจะ คือ ทุกวันหรือไม่ทุกวันนี้มันก็อยู่กับจังหวะเวลาหรือว่า งานเนาะบางทีติดต่อโค้ชต้อมไปเนี่ยโค้ชต้อมต้องประชุมบ้างอะไรบ้างมันก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะ แต่ หลังจากที่เขาทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะติดต่อกลับมาอันนี้คือเราสามารถติดต่อได้กับผู้ที่แนะนำเราเข้ามา <coughs> เขาพร้อมที่จะสนับสนุนเราตลอดเนาะ และในเรื่องของการอบรมเนี่ยการอบรมมีความสำคัญหลายประเด็น ท่านต้องศึกษาว่าบริษัทที่ท่านกำลังสมัครเข้าร่วมธุรกิจนั้นมีแนวทางวิธีการหรือหลักการอย่างไรในการดำเนินธุรกิจของสมาชิกใหม่ หากบริษัทไม่มี ถามผู้ที่กำลังแนะนำท่านว่าเขามีแนวทางอย่างไร และหากผู้สนับสนุนท่านไม่มีผมขอแนะนำให้ท่านได้พิจารณาบริษัทอื่นอย่างจริงจัง ในเรื่องของการอบรมเนี่ยเราไม่ต้องมีความกังวลเลยเนาะเพราะว่ามันจะมี อย่างเราทำทุกวันนี้ก็คือเข้าอบรมตลอดเนาะในเรื่องของบริษัทของทีม unit อย่างเงี้ยก็มีการอบรมให้เราตลอดในเรื่องของการอบรมสินค้าห้อง Learning Studio อย่างเงี้ยก็มีตลอดเลยเนาะ ธุรกิจเครือข่ายก็คือการถ่ายสำเนาเนาะผู้ที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ ได้จำเป็นต้อง มีระบบในการ แนะนำผู้สมัครใหม่ ให้สามารถดำเนินงานได้อย่างชัดเจนหากบริษัทและผู้แนะนำไม่มีแนวทาง ท่านจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร จากนั้นศึกษาหลักสูตรการอบรมอุปกรณ์ส่งเสริมการขายสิ่ง พิมพ์อุปกรณ์ สิ่งพิมพ์อุปกรณ์ สาธารณู เดี๋ยวนะสายตาไม่เห็น สาธารณูปกรณ์ วารสารของบริษัท ว่าสามารถช่วยเหลือแนะแนวให้ความรู้สนับสนุน การดำเนินงานของท่านได้หรือไม่หากมี ท่านยังคงต้อง ทำในส่วนของ ท่านคือเข้าอบรม ฟังอ่านดูและทดลองปฏิบัติ ในบริษัทของเราเนี่ยมีการอบรมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสื่อหนังสืออุปกรณ์หรือว่าลิงก์ YouTube เนาะปัจจุบันนี้เราก็ดูผ่าน YouTube ดูผ่านลิงก์เนาะมีครบทุกอย่างเลยในเรื่องของการอบรม เพียงแค่เราอะพาตัวเราเข้ามาเรียนแค่นั้นเองเนาะแล้วก็ เรียนแล้วก็เอาไปลงมือปฏิบัติ เอาไปลงมือทำเนาะ ออกไปให้โอกาสผู้คน ความมุ่งมั่น ผมพูดและเขียนในเรื่องนี้ ปริมาณมากแต่อยากจะพูดให้ดังที่สุดถึงนักธุรกิจเครือข่ายทุกๆคน ท่านจะไม่รวยในชั่ว เวลาข้ามคืน หากมีใครพยายามบอกท่าน อย่างอื่นแสดงว่าเขาพูดเท็จ มีคนน้อยมากที่สามารถร่ำรวยได้ในระยะเวลา 1-2 เดือนเป็นไปได้แต่ยากและยากมากๆสำหรับรวยได้อย่างสม่ำเสมอ ผู้ที่จะร่ำรวยในธุรกิจนี้อย่างมั่นคงทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ทั่วโลกต้องใช้เวลาเป็นแรมปีทั้งนั้น การก่อสร้างธุรกิจนี้ ใช้เวลาในการชักจูงคนเข้าสู่ธุรกิจและใช้เวลาพัฒนา <coughs> เขาเหล่านั้นให้เป็น ผู้กระจายสินค้าใช้เวลาอีกมากมายในการพัฒนาเขาขึ้นสู่ ผู้นำที่ มีประสิทธิภาพ หากท่านเข้าร่วมธุรกิจ กับบริษัทเครือข่าย ผมขอแนะนำให้ท่านได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง ให้ธุรกิจนี้เป็นระยะเวลาอย่างน้อย 6 เดือน แต่ตัวเลขที่เหมาะสม สำหรับผมจริงๆแล้วก็คือ 2 ปีนั่นเอง บางท่านจะเริ่มได้กลิ่นอายของความสำเร็จภายในระยะเวลาเพียง 2-3 เดือน แต่การ ก่อตั้งบริษัทหรือธุรกิจที่มั่นคงใช้เวลาเป็นปี ท่านจะ สามารถมีผลกำไรได้ ในระยะเวลาเพียง 1 สัปดาห์ แต่ ในรายได้ที่เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงนั้น ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกับการเรียนรู้ธุรกิจทุกๆชนิดนั่นเอง ท่านต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ธุรกิจ ผู้สมัครใหม่มักเดินหลงทางหลายๆคนคิดว่าธุรกิจนี้เป็นงานอดิเรก เพราะไม่มีการลงทุน ไม่มีข้อแม้ ไม่มีการสอบสัมภาษณ์คัดเลือก หากท่านเริ่มธุรกิจนี้ด้วยความคิดว่า ท่านไม่ได้เสียอะไรเลย สถิติของผมระบุว่าท่านจะล้มเหลว ท่านต้องดำเนินธุรกิจนี้ในลักษณะความคิด ประหนึ่งว่าท่านได้ลงทุน ไปเป็นเงินอย่างน้อย1 ล้านบาท และดำเนินงานในการบริหารงานในลักษณะเดียว เช่นเดียวกับการดำเนินธุรกิจทั่วๆไป ทุ่มเท มาก เท่าใด ผลตอบแทน ท่านมากเท่านั้น เราลงทุน600เนี่ย มันบางคนก็ไม่ได้แบบ ใส่ใจหรือว่า สนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้มันน้อยอะเนาะมันไม่เหมือนกับอย่างขายเคฟเนี่ยเราลงทุนไป 20,000 30,000 เนี่ยเราทุ่มเทมากเลย ประกาศบอกทุกคนฉันขายเคฟนะอยู่ตรงนั้นตรงนี้ แต่ว่า ถ้าเทียบกันเนาะถ้าเทียบมาทำธุรกิจเราลงทุน เราสมัคร600 บาทอะ มันก็เหมือนกับ น้อยเกินไปแล้ว ไม่ได้ตั้งใจจะทำมันนะเนาะแต่ว่าถ้าเราคิดว่าเราลงทุน6ล้านบาท มันจะมีพลังมีกำลังที่จะ ดำเนินธุรกิจแบบใส่ใจมันมากๆเข้าเรียนรู้อบรม คือประหนึ่งเหมือนกับ เป็นธุรกิจ ของเราที่เราลงทุนแบบเยอะๆอย่างเช่นเราขายเคฟอย่างเงี้ย มันเหมือนกันถ้าเรามันอยู่ที่ความคิดของเราเนาะถ้าเราคิดว่าเราลงทุน600เลิกก็ได้ไม่เห็นจะเจ๊งอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราคิดว่าเราลงทุน6ล้านเนี่ย มันก็จะทำให้เรามีพลังเนาะ ทำเหมือนกับว่าเรามันเป็นธุรกิจที่ใหญ่มากให้ทุ่มเทกับมันน่ะถ้าเรายิ่งทุ่มเทกับมันมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะประสบความสำเร็จเนาะ ท่านได้พบกับสินค้าที่ท่านชอบ บริษัทที่มีผู้นำที่ดี ผู้แนะนำที่สามารถสนับสนุนท่านได้ แนวทางการอบรมและเครื่องมือต่างๆที่สามารถสนับสนุนท่านได้ และท่านมีความมุ่งมั่น และจะทุ่มเทให้กับธุรกิจเครือข่ายของท่าน เป็นระยะเวลา6เดือนเต็มอย่าโลภมาก และคิดว่าจะแนะนำคนทั้งโลกเข้าสู่ธุรกิจนี้ แต่จงกำหนดเป้าหมายที่เป็นไปได้ และน่าจะเป็นการพูดคุยและพยายามแนะนำ คนเข้าสู่ธุรกิจ สักสัปดาห์ละ2คน ลงท้ายด้วยการสปอนเซอร์ได้ สัก 1-2 คนในเดือนแรก ซึ่งหมายความว่าท่าน อาจต้องพูดกับคนมากกว่า2คนต่อสัปดาห์ ก่อนที่อัตราส่วน และการประสบความสำเร็จของท่านจะพัฒนาดีขึ้นแล้วจึงค่อยปรับเป้าหมายของท่าน ให้สูงขึ้นให้มีระดับสูงขึ้นเมื่อท่านเริ่มมีความมั่นใจ ยิ่งขึ้น ในท้ายบทก็คือเขาจะบอกว่าหากท่าน มีความมุ่งมั่นในการจะประสบความสำเร็จหากท่านยอมแพ้ ไม่ใช่ทางเลือก หากท่านเดินหน้าเป็นอย่างเดียวไม่มี คำว่าถอยหลัง หากท่านคิดว่าการ ย้ายภูเขา ต้องเป็นไปได้ หากชัยชนะเป็นสิ่งที่สำคัญ และเป็นสิ่งเดียวที่ท่านจะยอมรับ ขอให้ท่านได้ทราบว่า ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจเครือข่ายเนาะขอให้เรามีความมุ่งมั่นเชื่อมั่นแล้วก็ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เนาะเราก็จะประสบความสำเร็จได้ ถ้าเราคิดว่ามันเป็นไปได้อ่ะคือ บอกตัวเองอ่ะเราทำได้มันก็เป็นไปได้เราก็ทำได้จริงๆเนาะก็บทที่31จบแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะโค้ชต้อม
ขอบคุณจ้าพี่ยาขอบคุณครับ ละเอียดดีนะ ละเอียดดีมาก ชอบที่พี่โกสรุปให้อย่างหนึ่งคือว่า เหมือนให้คิดว่าตัวเองลงทุนนี้เป็นธุรกิจหลักล้านบาทครับ ความจริงจังก็จะมากขึ้น ความที่เราจะทำเยอะขึ้นก็มากขึ้นครับเพราะว่าถ้าคิดว่า600มันก็คือ600จริงๆเนาะมันวัดกันว่าอยู่ที่ว่าใครมีความเป็นเจ้าของธุรกิจมากกว่ากันจากจำนวน อาจจะไม่ใช่จากจำนวนเงินแต่จาก ความเป็นเจ้าของธุรกิจที่เรามีครับ ใครมีมากสุดใครโอเคสุดก็จะ มีโอกาสสำเร็จมากสุดครับ แต่ก็อย่างว่าเราใช้เวลาเนาะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ก่อนที่ผมจะสรุปเยอะกว่านี้ขอฟังจากพี่นัทครับศรีโสลักษณ์บริบูรณ์วันนี้แชร์ประสบการณ์สินค้าขายดี เป็นสินค้าชิ้นไหนอะไรยังไงขออนุญาตเดี๋ยวเชิญพี่นัทศรีสวรักษ์บริบูรณ์เลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ก็ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ ชื่อศรีสวรักษ์บริบูรณ์ ชื่อเล่นชื่อนัทผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจก็คือเรืออากาศตรี Pairat Janpum และโค้ชที่ดูแลก็คุณยา แล้วก็โค้ชต้อม แล้วก็โค้ชคุณเดี่ยว และโค้ชระดับสูงเนาะ เราก็ยังเป็นแม่บ้านและพาร์ทไทม์กับ Unilever อยู่ในตำแหน่ง BP วันนี้ก็อย่างที่คุณยาบอกอะในการทำธุรกิจจะต้องมีสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็คนซื้อซ้ำใช้แล้วหมดไปแล้วก็ซื้อซ้ำวันนี้เราก็เลยอยากจะมาแบ่งปันในเรื่องของ Magi Plus ใน Magi Plus เนี่ยคือถ้าเกิดเราไม่ได้เข้ามาในธุรกิจนี้เราจะไม่ได้รู้เลยว่า ไอ้การทำงานหนักพักผ่อนน้อยทำให้คนเราเป็นไมเกรนเป็นโรคนี้โรคนั้นเป็นความเครียดเป็นภูมิแพ้ แล้วก็ ตอนที่ยังไม่ได้เข้ามาธุรกิจเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ ของคนที่แบบเริ่มอายุมากขึ้นอาการเหล่านี้มันก็จะเริ่มมาแต่ไม่รู้ว่าวิธีการจะดูแลรักษามันคือยังไง พอได้มารู้จักมากีพัฒน์แล้วเข้ามาในธุรกิจนี้ ก็เลยได้รู้ว่าไอ้ความเครียดและภูมิแพ้เนี่ยมันเสี่ยงต่อการเกิดโรคมีความเสี่ยงโรคตับโรคมะเร็ง หรือโรคเรื้อรังอื่นๆทั่วๆไปอย่างเงี้ย แล้วก็อาการนอนไม่หลับ ป่วยง่ายเหนื่อยล้า อย่าง ช่วงนี้ก็ยังเป็นแบบ หน้าฝนด้วยเนาะ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเงี้ยคือ ร่างกายคนเราก็ปรับไม่ค่อยทันมันก็เลยมีอาการแบบ อาการเครียดอาการภูมิแพ้อาการนอนไม่หลับอาการป่วยง่าย เหมือนเดี๋ยวขออนุญาตส่งรูปนี้ไป ค่ะ มีอีก ในการดำรงชีวิตเนี่ยก็ยังมีอาการที่ เราต้องทาน ขนมทานข้าวอาหารเขาเรียกว่าอาหารขยะมลภาวะความเครียดแล้วก็ยังมีการเราต้องปาร์ตี้เฮฮาสังสรรค์ดื่มแอลกอฮอล์ บางท่านก็สูบบุหรี่และก็ขาดการออกกำลังกาย พักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็ยาและสารเคมีในอาหาร คือไม่ต้องบรร ไอ้นี่เลยว่าในอาหารที่เราทานทุกวันนี้มันมีสารเคมีปนเปื้อนอยู่แล้ว เกือบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นผักหรือผลไม้ที่เราซื้อมาจากตลาดวิธีการปลูกเราก็ไม่รู้ว่าเขาปลูกในสถานที่ที่มันปลอดภัยไหมในดินเนี้ยมันมีแร่ธาตุสารอาหารที่เป็นพิษอยู่ที่พืชมันดูดขึ้นมาไหมอะไรเงี้ยคือเราไม่สามารถพิสูจน์ได้เลย การใช้ชีวิตของคนเราปัจจุบันเนี้ยก็คือ ดำรงชีวิตตามปกติโดยที่ไม่ได้คำนึงถึง สิ่งที่เราจะกินลงไปมันปลอดภัยไหมสิ่งที่เราทำอาหารกินเองก็เถอะถึงเราคิดว่าเราทำเนี่ยสะอาดที่สุดและดีที่สุดแล้วแต่ผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อมาเนี่ยเราไม่สามารถไปตรวจสอบได้เลยว่ามันสะอาดจริงๆไหมประมาณแบบนี้ มันเลยมีที่มาว่า ทานเข้าไปแล้วพอ สะสมอาหารขยะสะสมสารพิษ มันก็เลยทำให้ คนเราเกิดอาการเหล่านี้เป็นต้น เดี๋ยวนะ มากี่พลัส มากี่พลัสเป็น น้ำผลไม้ที่ สามารถ กำจัด แล้วก็ ล้างสารพิษในเลือดได้อย่างดีแล้วในน้ำผลไม้ไมกีพลัสก็ไม่ได้มี เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้มี สารอะไรที่มันแบบทำให้เรา คือยกตัวอย่างง่ายๆมะนาว200ในส่วนผสมของไมกีพลัสมีมะนาวมีมะเขือเทศมีไวน์มีชาเขียวแล้วก็มีกล้วย มันไม่ได้มีอะไรที่มันหนักหนาสาหัสหรือว่าคนทั่วๆไปไม่สามารถทานได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือมะนาว250ลูกเนี้ย เราจะกินยังไงถ้าเราไม่ได้กินมากี่พลัดเนาะ กล้วย40ผลเนี้ย เราจะกินยังไงกล้วยหอมเนี่ยลูกหนึ่งก็กินแทบไม่หมดแล้ว ไวน์แดง3แก้ว อันนี้ก็อาจเป็นไปได้นะ เป็นขวดเขาก็คงสามารถทานกันได้ แต่มะเขือเทศ 1.5 กิโล มันกิโลครึ่งเงี้ย เราจะกินยังไงอะ ชาเขียวแบบเนี้ย คือในชีวิตประจำวันเนี้ยเราก็กินกล้วย กินมะนาว กินมะเขือเทศอยู่แล้วแหละ แต่มันไม่ได้สารอาหารที่มันพอจะไปช่วยล้างสารพิษในเลือดได้ ถ้าเกิดว่าเรามาใช้ น้ำผลไม้มากี่พลัสเนี้ย เราจะสามารถทำความสะอาดเลือดของเราได้ด้วยตัวเราเอง แล้วก็จะไม่มีอาการ ที่ ทำให้เรา อ่อนเพลีย นอนหลับยาก แล้วก็เกิดความเครียดอะไรแบบเนี้ย แล้วในน้ำผลไม้มากีพลัสจะมีสารฆ่าต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าออแรก 249,225 เขาอ่านเป็น อะไรเนี่ยเท่ากับ 750 มิลลิลิตร สูงอยู่นะคะ เพราะว่าในผลไม้ทั่วๆไปเราจะไม่ได้สารอาหารที่สูงและครบขนาดนี้ ในน้ำมันผลไม้ไมกีพลัสยังช่วยสามารถดูแลตับดูแลเลือด ในเซลล์ แค่1ช็อตก็สามารถ ช่วยให้เรามีเลือดที่สะอาดและตับแข็งแรง แล้วก็อาการ เหนื่อยง่ายนอนหลับยากเนี้ยก็จะหายไป มีสารเอนไซม์ SOD ที่ช่วย เพิ่มทั้งสาร ต้านอนุมูลอิสระธรรมชาติที่อยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้ว ดื่มเข้าไปช่วยให้ ประสิทธิภาพในร่างกายของเราเนี้ยมันบูสต์แล้วก็ทำงานได้ดีขึ้น ช่วยดีท็อกตับให้ดีขึ้นเสริมภูมิคุ้มกัน ยับยั้งผลลัพธ์ป้องกัน ปกป้องตับเพิ่มขึ้น 14% ใน 3 เดือน แล้วก็ระบบ ของเลือด ดีท็อกเลือด ดีท็อกตับเพิ่มภูมิให้ร่างกายได้3 ฟรุตเบอร์รี่ แล้วก็ มีรางวัลการันตีโดยที่เราไม่ต้องคิดว่ามันจะสะอาดปลอดภัยไหม คือได้รับรางวัลขนาดนี้เนี่ยก็คือไม่ธรรมดาแล้ว วันนี้ก็ ขอ อนุญาตส่งรูปตามไปทีหลังนะคะ ในส่วนของเราเนี้ยเรา สังเกตได้ว่าก่อนที่เราจะมาทานน้ำผลไม้ไมกีพัทเนี่ย เราเป็นโรคนอนไม่หลับ แล้วก็ระบบขับถ่ายไม่ดี พอได้ทานน้ำผลไม้ไมกีพัทเนี่ย เรื่องการนอนหลับเนี่ยตัดทิ้งไปเลย เรื่องระบบขับถ่ายนี่ก็ตัดทิ้งไปเลย ก็คือ ถึงจะไม่ได้ทานมา3 เดือน แต่ระบบขับถ่ายก็ยังปกติอยู่นะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยถ่ายยากมาก แต่ตอนนี้ก็เป็นปกติ ขับถ่ายปกติ ก็อยากจะ บอก เพื่อนๆที่ฟังแล้วก็ได้ฟังไฟล์เสียงนี้ ถ้าเกิดว่ายังลังเลสงสัยว่าจะดูแลสุขภาพตัวเองยังไง ก็ อยากให้พิจารณาไมกีพัท เพื่อไปดูแลสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับพี่นัทขอบคุณมากครับที่แบ่ง